อยู่กับลูกเล่นเกมแต่ว่าเนี่ยทำงานของตัวเองเสร็จก็เลี้ยงม้าให้อาหารม้าเลี้ยงวัว
อืม
มันเล่นเกมกับพวกพี่เนี่ยพอหัวค่ำยังไงรีบได้รีบได้ใครเนี่ยแฟนอะไรชวนไปไหนก็บอกไปไปไปหัวค่ำไป
<laughs>
บ่นบ่นถึงมาทันทีเมีย
อ๋อ วันนี้ไม่ไม่ได้ไปทำงานเหรอ
ไม่ไม่ไม่โอ้โอ้กะกะกลางวันหยุดสองวันนี้
อืม ดีเนาะ
โอ้ไม่รู้โอ้ผมทำงานหนักวะเนี่ยเซเว่นไม่สบายพี่สุดๆเหมือนกันเซเว่นเจมโฟดีกว่าวันนี้เตยเตยก็มาเล่นกับพวกผม
เหรอ
ไม่เข้ามาตีเลยเตย
ไม่ว่างหรือเปล่า
สงสัยนะว่าไม่ว่า
ผมไปเก็บแรงค์มาเมื่อกี้
เมื่อคืนเล่นกับโดม
ได้อยู่
เมื่อเมื่อคืนเล่นกับโดม
เหรอ
โอ้เร็วเล่นไอไอด่านนั้นน่าเล่นนะพี่ไอหิมะ
ด่านหิมะเหรอ
ผมไปเล่นอยู่
ไปเล่นกับโดมเหรอเมื่อคืน
ครับ ไม่ไปคนเดียวนี่ผม
อ๋อ
วันนี้วันหนึ่งเนี่ยไปคนเดียวเราไม่ต้องห่วงเพื่อนนั้นแต่ว่าถ้าว่าได้เพื่อนไปสักคนนี่ผ่านเนี่ย
Awesome.
อืม
คือเราเก็บเอาแต่คะแนนนั้นไม่เราไม่เน้นกินไม่เอาไกลไปเก็บคะแนนอย่างเดียวยบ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 
อืม
ผมจะได้ผมมายบยบได้มันซัดกันให้เต็มที่ก่อนวงสุดท้ายเลยเสร็จผม
<laughs>
เออถ้าเราไปเก็บถ้าไปเก็บคนเดียวเราไม่ต้องห่วงเพื่อนเลยเพราะว่าเพื่อนไม่ใช่ไปกับเรา
ใช่
เราไปสี่คนก็จริงแต่ว่าสามคนโน้ไม่ใช่เพื่อนเราเราก็ไม่ต้องห่วงมากตายก็ช่างมันเถอะ
อืม
แต่ถ้าเราไปกันเองเราก็ต้องยื้อต้องดึงไว้ใช่ไหม
ไปเมื่อกี้ผมก็โดนทิ้ง เหลือ ผมไปเก็บแรงเมื่อกี้ผมก็โดนทิ้งเหมือนกัน
อืม
เอามันยิงกันอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
ผมเข้าไปดูที่เขาวิ่งกันนั่นเลยผมว่าเขาว่ามันเป็นไงโอ้โหนะครับตอนนี้กูขึ้นมาแล้วโอ้โหครับโดนซัดเข้าไปครับดูยัดกระบะก่อนที่สองขับรถเข้าไปแล้ว
มันใช่
Awesome.
โอ้มันมันมันนี่มันมันวัดกันมันคือเราแค่ว่าเราเป็นผู้ชมสามารถรู้หมดเลยว่ามันอยู่ตรงไหนกันเดี๋ยวมันซัดกันแน่มันไปเจอกันมันภูเขาลูกเดียวนี่พี่กวนลูกเดียวนี่มันสามสี่ตี้มันอยู่ยิงกันอยู่
<laughs>
ภูเขาลูกเดียวมันยิงกันสามสี่ที่เลย
มัน <coughs> เขาแข่งอะเขา safe มากเลยนะ ใช่ไหมเขาไม่ได้บุกแหลกเหมือนพวกเราใช่ปะล่ะ
อืมอืม ไม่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 เราไอ้เนี่ยบางทีเราก็ต้องเอาสเต็ปที่ดูจากพวกนั้นมาใช้บ้างพี่
อืม
ก็รวมกันอ่านหลังให้กันเลยนะสี่คนนะสี่ด้านนะบางคนก็แอบอยู่มันมันเรามาเจอบ้านแบบนี้เราก็ก็อยู่สี่มุมเลยนะใครเข้ามาก็ก็ก็ซัดไป
อ่า
มาคุณสามพี่
โอเค
ครับพี่
สวยเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมใช้ ใช้ เอ็ม โฟร์ สกาอัพมาแล้ว
มองหาเป้าหมายแล้วใช่ไหม
ไหนๆครบแล้วครบทุกอย่างแล้วตอนนี้
นี่ไงตกลงแถวนี้เลย
ได้รับบทมาเป็นผู้ร้าย เชาววันอยู่ไหนเชาววันเพื่อน อุ้ยตังก็เยอะพี่น้ำ
เหรอ พี่รวยมาพี่รวยมาจากไหนเนี่ย
รวยใช่ไหม
ฮะไปปล้นทองที่ไหนมา
ไม่รู้ว่าวิ่ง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 ตัวมัน
พี่ไปปล้นทอง
ได้ยิงใครมั่งนะวันเมื่อกี้
พี่ไปปล้นทองร้านไหนมาพี่
เออ เนี่ย ร้านนั้นเนี่ย ร้านที่ว่า
<laughs>
มันยิงโจรโจรมาบุกโจรมา อุ้ยไม่ตันทักตัวเว้ยไม่ตันยี่สิบสี่เลย โอ้ยยี่สิบแปดยี่สิบแปดพี่
เอาแล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ย พี่มีมีระเบิดป่ะพี่
ระเบิดพี่ระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมโจโจโจตักจะกันปาระเบิดก่อน
เอาเลย
อ่าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
อืม โดนปะ
ไอ้ห่า
เฮ้ยลงลงแล้วพี่ลงแล้วลงแล้วลงแล้วใจเย็นใจเย็นอย่าป่าเองนะ
มันลงมา ลงมา เดี๋ยวผมไปมองนั่นนู้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปมองมองนั่นนู้น
อ่าเดี๋ยวผมก็หม่งเหมือนกัน
มองด้านนู้น
หม่งเหมือนกันเอ้ยลงแล้วลงแล้วพี่
โอ้ยทีเดียวเลย ทีเดียวเลย
<laughs> ได้ผลไหม
เออมีอะไรพี่โอ้ยนี่แมวดีกว่าผม
ไม่มีไม่ไม่มีอันนี้เลยอ่ะไม่มีฟาร์มัสเลยเอ้ยไม่มี
ปั๊ม
A R A W เลยอ่ะมีฟาร์มัส เดี๋ยวพี่อาร์มก็ถือไป
มามาเอาที่นี่พี่มาที่นี่นะ
ฮะ
นี่ครับผมเอามาแล้วตัวหนึ่ง
พี่อาร์มนะ ของผมก็เต็มอ่ะ
เอาไปฝากเพื่อน
ไปไปเอาไปฝากเพื่อนไป
ห้าร้อยนั่น ให้เพื่อนเราไปไหนหมดแล้ว
เอาไปนู่นแล้ว นี่ไงเบอร์สามอยู่นี่
เจ้าวันมาเจ้าวัน
เบอร์ ไหนเบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สามอยู่หลังคาปะนะ อ๋อขึ้นหลังคาแล้ว
แมนแมนอยู่หลังคา
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา ขึ้นด้วยไม่ได้หรอก ไม่เป็น
ผมเคยขึ้นได้คนนึงแล้วขึ้นทีหลังขึ้นไม่ได้พ้น
ขึ้นได้รอบเดียวใช่ไหม
ครับ เพื่อนน้อง เจอไม่เจอจุดนอนเพื่ออนาคตไอ้โล ใช่เดี๋ยวหนูไปปลดเดินตรงเดินไปได้วันนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ แค่เรื่องราวที่มันร้ายๆ เข้ามาดิเดินโคกับโคกับเอ็มโฟนี่ เอ็มโฟทำทันอีก
อืม
ตัดใจไม่ได้พี่ไม่รู้จะเล่นจากาหรือเอ็มโฟก็เลยเบะทั้งสองโบะเลย แต่ถ้าเจอคาไม่เปลี่ยนนะเจอคา ไม่ก็ มาไปนั่งไปช่วยจาวันดีกว่าไหมรถอะไรพี่
ฮะ
Awesome. Thanks.
โอ้ยเก้าตัว แล้ว
I'm really sorry.
มาครับมาเลย นี่เราอยู่ในวงไม่ต้องออกไปไหนนะเดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวร่มๆเดี๋ยวร่มไป
I'm really sorry.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยมีคนยิงมาพี่
โอ้ยมันเคาะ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 พี่มันเคาะมันเคาะมันเคาะพี่มันเคาะมันเคาะอยู่นะ นี่นี่นี่ ตรง นี้
Watch out!
พอเหมือนกันเหรอวะ
ไอ้นุ่ม รู้จักพวกกูน้อยไปแล้ว ก็มา ไอ้ห่า
กระโดดเลย <laughs> มันกระโดดเลยพี่
เจ้าวันตะลมมันเลยเพื่อน
มันเจ็บมากอ่ะ
พี่น้ำไปเอารถไปยัดยัดยัดมันไปยัดมันไป
เฮ้ยมันมีเพื่อนนี่หว่า สวย
เจอกับโดมนี่
โตเลโต้เหรอ
มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน
Help!
เฮ้ย อยู่ฝั่งไหนพี่
จิบหายแล้วพี่น้ำ
พี่พี่ฝั่งไหนพี่
น้ำรามยี่สิบสี่
ฝั่งไหนพี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่ง นี้
Watch out!
โอเค โอเค
อันนี้ว่าจะวนจากการนี้
โอเค โอเค เดี๋ยวผม
มามาพี่มามามาจุบผมก่อนจุบผมก่อนพี่ โอเคครับขอบคุณครับอ่าขอบคุณ
Thank you.
เอาจบแล้ว
Awesome.
โอเค ปิดเกมปิดเกมแล้วครับ
Victory belongs to us.
มันจบแล้วครับนาย
We are number one.
<laughs>
เลือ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 ยิงอ้วได้ไหมเมื่อกี้
มันเจ็บแล้วมันจบแล้วครับนาย
อย่าอ้วปัง จบแล้วครับนาย อ๋อ ปืนมันอัพ